สำหรับใครที่กำลังมองหาเมาส์คีย์บอร์ดไร้สายเสียงเงียบ
และที่สำคัญราคาสบายกระเป๋า วันนี้ผมมีมาแนะนำครับ นี่เลย Nubwo รุ่น NKM 631 แกะกันอย่างนี้แหละ เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size 100%นะครับ รูปทรงแบบมินิมอลมาก มีการตัดสีระหว่างตรงจุดพวกแป้นพิมพ์ กับพวกฟังก์ชันต่างๆ รวมถึงมีจุดเด่นตรงปุ่มสลับ device ตรงนี้นะครับ เป็นสีส้มแปรดมาเลย ซึ่งใน 1 ชุดนะครับเขาก็จะพ่วงเมาส์มาให้ด้วยอีก 1 ตัว โดยที่สีของเมาส์นะครับก็จะล้อไปกับสีของคีย์บอร์ดแบบนี้เลย เข้าชุดกัน เรามาดูสเปคกันนะครับว่าคีย์บอร์ดนี้ก็ให้อะไรเรามาบ้าง
รองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth 3.0 5.0 และ Wireless โดยในส่วนของ Wireless นั้นมีตัว Receiver แถมมาให้
เป็นคีย์บอร์ดแบบ 100% 110 ปุ่ม รูปแบบ Low Profile ในส่วนของเมาส์มีความละเอียดถึง 1,600 dpi เสียงเบาทั้งคู่ ตัวคีย์บอร์ดใช้แบต AAA 2 ก้อน และเมาส์ใช้แบบ AA 1 ก้อน ในชุดไม่มีแถมมาให้นะครับ สามารถสลับอุปกรณ์ใช้งานได้ถึง 3 เครื่อง รองรับ Android iOS และ Windows
เราลองมาฟังเสียงของคีย์บอร์ดนี้กันหน่อยดีกว่าว่ามันจะดังมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยผมจะวางไมค์ไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ใกล้ๆอย่างนี้ แล้วกดดู จะเห็นได้ว่าที่ดังก็มีปุ่ม Enter กับปุ่ม Shift นะฮะ ส่วนปุ่มอื่นๆก็จะเงียบๆเบาๆ ในส่วนของเมาส์ เรียกได้ว่ามันเป็นคีย์บอร์ดและเมาส์ที่เสียงในการทำงานเบามากๆ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันดีกว่าว่ามันจะสามารถทำงานได้ ดีไหม แล้วก็จะ คล่องมือหรือเปล่า การใช้งานต้องบอกว่าค่อนข้างจะถูกใจนะครับ เพราะว่าปุ่มมันค่อนข้างจะนุ่ม แล้วก็แบบเหมือนเรากดปุ่มที่เป็นยางอ่ะความรู้สึกมันประมาณนั้น การกด shortcut อะไรเนี่ยไม่ติดขัดเลยนะฮะ ก็สามารถกดได้แบบ ไม่เกิดการงัดของปุ่ม แล้วก็ในส่วนของการ สลับ device พวกนี้ก็ทำงานง่าย ผมก็สามารถทำงานไปแล้วก็สามารถไปที่ จิ้มหน้าจอ iPad ได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปเอามือไปจิ้ม ก็ใช้เมาส์คลิกได้เลย ชุดคีย์บอร์ด Nubwo รุ่น NKM 631 นะครับ มีให้เลือกถึง 4 สี เป็นแบบ Two Tone แบบนี้เหมือนกันนะฮะ โดยมีรูปแบบตามนี้ สามารถเช็คราคาโปรโมชั่นสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์แรกได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ด Nubwo รุ่น NKM 631 เพื่อนๆชอบไหมครับ คราวหน้าลองแล้วเล่าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าลองแล้วเล่าถ้าเอามาเล่าเราต้องเคยลอง วันนี้ผมขอไปทำงานต่อก่อนนะครับ บ๊ายบาย